Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมมาเยี่ยม พี่สาวที่เพิร์ธที่ออสเตรเลียนะฮะแล้วก็ได้คิดอะไรเยอะเหมือนกันทริปนี้นะครับซึ่งเกี่ยวกับบทความของเราวันนี้ด้วยนะฮะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าที่ที่พี่สาวผมอยู่เนี่ยมันเรียกว่า Fremantle นะฮะ ก็เป็นออกไปจากเพิร์ธอีกเป็นท่าเป็นท่าเป็นเมืองท่าในสมัยก่อนเป็นเมืองไม่ใหญ่มากนะครับ ผู้คนที่นี่แบบชิลมากอะชอบมากอะคือมันติดทะเลใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็จะแบบ วิ่งกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะออกมานั่งอยู่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่อ่านหนังสือเยอะเออคนเห็นคนอ่านหนังสือแต่มันมีร้านหนังสือแบบเก๋ๆนะหลายร้านมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะร้านเล็กๆสิ่งที่น่าสนใจคือผมพยายามสังเกต คนที่นี่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ คือสมมุติว่าเรานั่งอยู่ในร้านกาแฟเนี่ยนะฮะเราไม่เราไม่เห็นเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเลยตลอดตั้งแต่เขาเข้ามานั่งจนกระทั่งออกไปนะฮะ ร้านอาหารนี่ยิ่งไม่เห็นเลย นะครับก็เลยคุยกับพี่เรื่องนี้เขาบอกว่าเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยกิจกรรมแบบพวก outdoor อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเพราะฉะนั้นเวลาคน เขารู้สึกว่าอากาศออกไปข้างนอกได้เนี่ยสิ่งที่เขาจะเลือกทำอย่างแรกก็คือออกไปทำอะไรสักอย่างข้างนอกมันจะเป็นปั่นจักรยานไปวิ่งเดินเล่นพาหมาไปสวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรทำนองนั้นนะครับหรือกระทั่งอย่างพี่สาวผมเนี่ยก็จะไปถึงขั้นว่าแบบ ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกอะไรเยอะมากแล้วก็ ทำแบบภาชนะพวกจานชามด้วยตัวเองนะฮะคือแบบเอาไม้มาแกะอะไรเป็นช้อนเนี่ยคือ advance มากนะฮะแล้วก็ผมได้ไปไปไปคลาสคือพี่สาวผมสอนโยคะ นะฮะเป็น instructor ด้วยทางจริงทำหลายอย่างแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำก็คือเป็น instructor แล้วก็ไปคลาสเขาประมาณสักชั่วโมงครึ่งรู้สึกว่า เขาสอน meditation ด้วยนะพี่สาวผมเป็นคนชอบอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอืม จังหวะของโลกที่เนี่ย หรืออย่างน้อยในช่วงที่ผมมาเนี่ยมัน มันดีนะมันต่างจากจังหวะ ของที่เมืองไทยเลยแค่มาอยู่ที่นี่เนี่ย โดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็รู้สึกเหมือนอยู่ retreat อยู่แล้วเพราะว่าโอ้โหแบบอยู่ outdoor ตลอดนะฮะแล้วก็ได้อ่านหนังสือจบไปสองสามเล่มแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบได้เขียนเขียนหนังสือด้วยนะเอาต้นฉบับ เอาพูดถึงต้นฉบับคือผมกำลังเอาต้นฉบับของหนังสือเก่าคิดจะไปดวงจันทร์เนี่ยหยุดแค่ปากซอยเนี่ย มา rewrite ใหม่ตอนแรกก็นึกว่าจะ rewrite นิดเดียวนะฮะปรากฏ rewrite เกือบทั้งเล่มคือหนังสือมันเก่าแล้วแหละมันก็เลยมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะฮะอันนี้ไม่ใช่เล่มที่เล่มใหม่นะอันนั้นอันนั้นเสร็จแล้วนะฮะเล่มใหม่เล่มนั้นเสร็จแล้วอันนี้มีอีกอันหนึ่ง นะฮะ ก็รู้สึกเออก็เลยจังหวะดีเพราะว่าพออยู่ที่นี่ก็ได้ได้นั่งคิดอะไรเยอะพอสมควรประเด็นก็คือว่า ผมรู้สึกว่าตอนนี้ จะพูดอีกทีว่าเราอะ อยู่ในจุดวิกฤตละของความสัมพันธ์ของมนุษย์กับมือถือเราเราในที่นี้จะไม่ใช่ทุกคนนะคือคือพูดอย่างนี้จะเหมารวมกันไปมันมีคนที่ไม่ไม่ไม่เป็นกันไปแต่ว่าเยอะแล้วกันนะฮะเยอะแล้วกันนะครับ ผมเองเป็นหนึ่งในนั้นผมรู้สึกว่า ผมจะต้องจัดการ อะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์กับมือถือแล้วนะทั้งที่ผมก็พยายามมากนะแต่ก็ยังมีหลายอย่างที่ผมยังอยากแก้ บทความเรื่องนี้เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นบทความจากเอ่อ Mental Garden นะครับ The Age of Infinite Distraction นะเขาบอกว่าคุณคิดว่าคุณกำลังใช้โซเชียลมีเดียอยู่ใช่ไหมนะแต่จริงๆเนี่ยลองตั้งคำถามจริงว่าสรุปใครใช้ใครกันแน่นะครับเครื่องมือเหล่านั้นกำลังใช้คุณอยู่หรือเปล่า เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าผมอยากให้คุณลองคิดดูนะครับ Herbert Simon เคยพูดไว้บอกว่าความมั่งคั่งของข้อมูลสร้างความขาดแคลนของความสนใจ ภาษาไทยจะงงเรื่องภาษาอังกฤษดีกว่า The wealth of information creates a poverty attention นะครับ ความสนใจของเรานั้นไม่ใช่ของที่มีไม่จำกัดจริงๆแล้วมันหายากมากนะครับมันเป็นเหมือนกับ ทรัพยากร แล้วเหมือนทรัพยากรอื่นๆมันก็สร้างระบบเศรษฐกิจของมันขึ้นมาเองนะครับระบบเศรษฐกิจนี้เราเรียกว่า attention economy หรือว่าเศรษฐกิจของความสนใจนะครับทุกคนเนี่ยต้องหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อจะจับความสนใจของเรานะครับความสนใจของมนุษย์กลายเป็นของที่มีค่ามากของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเครื่องมือดิจิทัลต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกลางเหมือนที่เราคิดนะไม่ได้เป็นให้เราเป็นคนเลือกเองมันถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดทรัพยากรอันมีค่านี้ของเรานะครับต้องยอมรับจริงๆว่ามันเป็นหลายอย่างมากเราไม่ได้พูดถึงประโยชน์นะประโยชน์มีเยอะเราเข้าใจนะครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่โทรศัพท์นะมือถือเราเนี่ยนะฮะมันเป็นทั้ง จี พี เอส ปฏิทินเป็นกล้องเป็นนาฬิกาเป็นศูนย์รวมข้อความศูนย์รวมที่ประชุมของเรานะครับ เป็นเหมือนวิทยุมา YouTube นี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นวิทยุก็ได้ไหมนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูภาพนะหรือว่าเป็นทีวี on demand ถ้าเกิดว่าคุณดูภาพนะครับ เป็นที่โอนเงินนะอะไรเงี้ยโอ้โห แล้วมันอยู่ข้างเราเสมอรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเราใช่ไหมฮะ สิ่งที่มันทำตลอดก็คือประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับความสะดวกที่มากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราไม่ค่อยพูดถึงก็คือว่าเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยมันก็ใช้เราอยู่เหมือนกันเราไม่ได้ใช้มันอย่างเดียวนะครับมันใช้เราเหมือนกันสิ่งที่มันทำก็คือมันต่อสู้เพื่อความสนใจของเรานะครับแอปสมัยใหม่หรือว่าเครื่องมือสมัยใหม่เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณติดนะครับจุดประสงค์ของมันเนี่ย ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลนะช่วยคุณสื่อสารแต่เพื่อให้คุณกลับมาใช้อีกนะครับบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยเขาทำเงินจากการดึงดูดพวกคุณ เข้ามาและสิ่งที่เป็นของจริงๆอ่ะที่อยู่ในนี้ ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่หรอกมันคือความสนใจ นะครับถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทเทคโนโลยีแล้วคุณทำอะไรสักอย่างคุณทำแอปอ่ะ แล้วคนไม่ติดแอปคุณอ่ะอันนี้คุณก็ fail นะฮะนั่นแหละคือคำอธิบายว่าทำไมเราถึง ติดโซเชียลมีเดีย พูดอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่ลูกค้านะจริงๆแล้วเราเป็นสินค้าถ้าเรามองในแบบนี้นะครับ หนังสือเรื่อง Hook เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแอปที่ประสบความสำเร็จ สร้างนิสัยของการวนซ้ำของ positive feedback loop นะครับพวกมันถูกออกแบบมาเพื่อดึงคุณเข้าไปดึงดูดความสนใจของคุณให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะฮะ เราเคยไถโทรศัพท์นะสมมติว่าคุณเล่น TikTok เล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วคุณไถฟึบๆนะ รู้ตัวอีกทีนะฮะกว่าจะเงยหน้าขึ้นมาได้เนี่ย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย นะครับคุณไม่รู้ว่าเอ๊ะ ครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่คุณไม่ได้อะไรจากการไถครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มว่าคุณจะรู้สึกแย่ลงอยู่ด้วยซ้ำเขาบอกว่ามันเป็น deal with the devil เลยนะความบันเทิงไม่จำกัดแลกกับความสนใจของคุณคำถามต่อมาคือแล้วความสนใจของคุณเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจได้ยังไง นะครับต้องบอกว่าความสนใจหรือว่า attention เนี่ยคือสกุลเงินที่คุณจ่ายให้ทุกอย่าง โดยเฉพาะกับมือถือที่ที่อยู่ในมือถือเราเนี่ยที่เราเรียกมันว่าฟรีแล้วกัน นะครับ โจเซฟ ฟอลลิงเกอร์เนี่ย อธิบายว่าอย่างนี้เขาบอกว่าในระบบเศรษฐกิจเนี่ยความสนใจคือผู้ส่งเนี่ยนะครับแข่งกันเพื่อจับความสนใจของผู้รับนะในเศรษฐกิจความสนใจเนี่ยผ่านสัญญาณใน รูปแบบของเนื้อหาดิจิทัลนะครับการแข่งขันนี้มีแนวโน้มที่จะทำให้เนื้อหา จับเราได้มากที่สุดเพราะว่ามันคือมันคือเกมนี้ นะครับ แล้วก็มันคือการออกแบบการแพร่ระบาดของคอนเทนต์ที่สามารถดึงดูดสายตานับล้านได้ในไม่กี่วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีคนรู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะมีสูตรในการดึงดูดความสนใจยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่ดราม่ามากๆที่เราเรียกว่า clickbait นะครับ มีมที่ต้านทานไม่ได้หัวข่าวที่ยั่วยุ นะครับเนื้อหานี้ก็จะทำซ้ำแล้วก็แพร่กระจายด้วยความรวดเร็วสุดๆนะฮะฉะนั้น โมเดลนี้เป็นโมเดลที่เขาเอาไว้หาเงินนะครับแต่ว่า มันเกิดผลกระทบเชิงลบกับผู้ใช้หรือถ้ามองอีกมุมนึงคือเราคือสินค้าเนี่ยนะ มันคือการติด Digital Addiction คือการติดเทคโนโลยีนะครับแอปทั้งหมดเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีเลยนะอย่างดีเลยนะครับ ให้คุณติดใจและกลับมาใช้อีกนะครับแอปเนี่ยมันบังคับ ให้วงจรสมองเนี่ยทำงานเหมือนกับการเสพติดอื่นๆเราเริ่มเห็นผลกระทบของเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับการศึกษาหลายเรื่องแสดงเห็นว่าการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไปเนี่ยเชื่อมโยงกับการความวิตกกังวลที่สูงขึ้นนะครับอาการซึมเศร้าและความเปรียบเทียบในสังคมเชิงลบนะครับ อัลกอริทึมให้ความสำคัญกับเนื้อหาที่ดึงดูดสายตามากที่สุดไม่ใช่ของที่จริงที่สุดนะอันนี้เป็นสิ่งอันหนึ่งของที่จริงบางอย่างต้องใช้การอธิบายและจะมีความน่าเบื่อเพราะนานเนี่ย อัลกอริทึมจะไม่ให้ค่ากับของพวกนั้น นะครับและที่สำคัญหลายคนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงเรื่องนี้ก็คือ บริการหลายอย่างที่เราคิดว่าฟรีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังแลกกับข้อมูลส่วนตัวของเรานะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า จำเป็นมากคือมันทำให้เราสูญเสียความสามารถในการ focus กับเรื่องอะไรบางอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง ดึง เรื่องนี้กลับมา ผมเริ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเนี่ย จะบังคับให้ตัวเองเวลาเบื่อนะฮะผมจะสมุดซึ่งผมมีหลายเล่มมาก ออกมาเขียนอะไรตลอดเวลา จะพยายามที่สุดเลยที่จะไม่หยิบสมุดมาเขียนก็เอาหนังสือออกมาอ่าน แต่จะไม่ไถมือถือเพียงเพราะว่าเบื่อนะจะไถมือถือแบบมี คือมีช่วงเวลาจำกัดนะครับโควต้า แล้วก็ก่อนนอนเนี่ย นะ จะ ทำอย่างอื่นที่ไม่ได้ไถมือถือเพราะว่ามันจะไปกระทบเรื่องการนอนอีก ซึ่ง ยิ่งไปกันใหญ่เลย อันที่สอง นะฮะ คือเราอาจจะต้องดีไซน์ ชีวิตของเรากับมันยกตัวอย่างเช่นปิด notification นะครับใช้โซเชียลมีเดียอย่างที่บอกในในช่วงเวลาที่กำหนด นะครับ แล้วก็ฝึกตัวเองให้สามารถที่จะกลับมา focus กับงานนานๆได้อีก นะครับโดยที่ไม่เล่นโทรศัพท์เช่น คุณสามารถที่จะนั่งลงอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงโดยไม่เล่นโทรศัพท์ได้ไหมนะครับ แล้วก็ ต้องมีสติ นะครับจำไว้ว่าถ้าอะไรฟรีที่คุณเห็นว่ามันฟรีเนี่ยตัวคุณนั่นแหละคือสินค้าเพราะฉะนั้นอยากให้ถามตัวเองแบบนี้ว่าใครเป็นคนดำเนินชีวิตของเราอยู่ตอนนี้นะครับ มีส่วนเยอะขนาดไหนที่เราดำเนินชีวิตเพราะ ให้ notification เป็นตัวดำเนินชีวิตคุณ นะครับ อืม สุดท้ายฝากไว้แบบนี้นะครับนักปราชญ์ท่านหนึ่ง Epictetus เคยกล่าวไว้ว่า you become what you give your attention to นี่โบราณมากนะฮะยังไม่มีโซเชียลมีเดียสมัยนั้นนะครับ คือเราให้ความสำคัญกับอะไรเราก็เป็นแบบนั้นเราให้คนเราให้เวลากับดราม่าในโซเชียลมีเดียความบันเทิงที่ ไม่ได้มี สาระจริงจังเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับความสนใจของคุณคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดนะครับอย่าปล่อยให้มันถูกขโมยไป ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที The Meeting Book นะครับเป็นสมุดอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำให้พกไว้ที่โต๊ะทำงานว่าจริงๆ Meeting Book เนี่ยมันมีข้อดีเพราะว่าเนื้อหาในการประชุมเนี่ยมักจะค่อนข้างเยอะเราลืมเพราะว่าตอนนั้นมันสำคัญขนาดไหนตอนที่เราประชุมแล้วบางทีเราก็ลืมไปเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้ตามแล้วเรื่องมันก็ตกหล่นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ Meeting Book เล่มนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อการประชุมโดยเฉพาะก็จะทำให้ทุกการ meeting คุณเนี่ยง่ายขึ้นเป็นระเบียบแล้วก็ productive มากกว่าที่เคยอย่างแน่นอนนะครับ